นิทานเซ็นตอน เส้นไหมกับรังไหม ในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ที่ล้อมรอบด้วยป่าเขียวขจี และสายลมพัดเบา หนอนไหมตัวหนึ่งเริ่มต้น ปั่นเส้นไหมจากร่างของมัน มันเลือกต้นไม้ต้นหนึ่งที่ดูมั่นคง และสงบเงียบ เป็นบ้านของมัน กระบวนการปั่นเส้นไหมไม่ง่าย มันต้องใช้พลังงานมหาศาล และทำงานติดต่อกันหลายชั่วโมง ทำไมเจ้าถึงลำบากขนาดนี้ หนอนตัวหนึ่งถาม ขณะคลานผ่านมา ข้ากำลังเตรียมสิ่งสำคัญสำหรับอนาคต หนอนไหมตอบ โดยไม่ละสายตาจากงานของมัน วันแล้ววันเล่า หนอนไหมขยันปั่นเส้นไหม จนรังเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เพื่อนหนอนตัวอื่น เริ่มล้อเลียนมัน ดูสิ เจ้ากำลังขังตัวเองไว้ในกรง ข้าสงสัยว่าทำไมเจ้าถึงเสียเวลาแบบนี้ ทั้งที่ชีวิตมีสิ่งอื่น ที่น่าสนุกกว่านี้ คำพูดเหล่านั้นไม่ได้ทำให้หนอนไหมหยุด มันคิดในใจว่า ข้ารู้ว่าไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่ข้ากำลังทำ แต่ข้าจะทำต่อไป เพราะข้ารู้ว่าผลลัพธ์จะมีค่า มากกว่าความเหนื่อยยากในวันนี้ เมื่อเวลาผ่านไป รังไหมก็เสร็จสมบูรณ์ หนอนไหมเข้าไปอยู่ในนั้น และเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายใน ขณะที่มันหลับไหลในรังไหม วันเวลาผ่านไปในความเงียบ ไม่นานหลังจากนั้น วันหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิ แสงแดดอ่อนๆ ส่องลงมาที่รังไหม เสียงเล็กๆ ของการกระทุ้งดังขึ้นจากภายใน รังไหมเริ่มขยับ เพื่อนหนอนที่เคยล้อเลียน มันต่างมามุงดูด้วยความสงสัย เกิดอะไรขึ้น หรือว่ารังไหมนี้กำลังแตกสลาย หนอนตัวหนึ่งพูด แต่แล้ว สิ่งที่พวกมันเห็นกลับไม่ใช่การแตกสลาย ผีเสื้อสีสันสดใสตัวหนึ่ง กางปีกออกมาจากรังไหม ปีกของมันเต็มไปด้วยลวดลายที่งดงาม สะท้อนแสงแดดจนดูเหมือน เครื่องประดับมีชีวิต ผีเสื้อมองไปที่เพื่อนหนอน และพูดว่าในวันที่ข้าปั่นรังไหม ข้าต้องอดทน ขยัน และยอมรับความเหนื่อยล้า แม้จะไม่มีใครเข้าใจ ข้ารู้ว่าการทำสิ่งเล็กๆ ทุกวันจะนำไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ วันนี้ข้าได้พบอิสระ และความงดงามที่ข้าฝันถึง เพื่อนหนอนที่เคยหัวเราะเยาะ ต่างนิ่งเงียบ พวกมันมองตามผีเสื้อที่บินขึ้น สู่ท้องฟ้ากว้างใหญ่ รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เชื่อมั่น ในตัวเองเช่นเดียวกับผีเสื้อ ข้อคิดสอนใจ ความขยัน และความอดทน คือกุญแจสำคัญ ในการสร้างความสำเร็จ บางครั้งสิ่งที่เราทำอาจดูเหมือนไม่มีความหมาย ในสายตาคนอื่น แต่หากเรายืนหยัด และเชื่อมั่นในเส้นทางของเรา เราจะพบกับผลลัพธ์ที่งดงามในที่สุด